เอาละครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราสิมาจับคู่เด่นเลยนะครับเนาะเรามาจับตัวเด่นนะครับก็คือเลขเด่น6สูตรนะครับเอาเลขเด่น6สูตรมาจับตัวนี้นะครับ จับในชุดนี้เนาะนะครับตัวนี้จับมาโดยหลัก10นะครับอันนี้จับมาโดยหลัก10ต่อไปนะครับ เลขเด่นของเรามาเลยนะครับเนาะเลขเด่นนะครับก็คือสูตรที่1 2 3 4 5 6เหมือนเดิมนะครับ สูตรที่7นี่ก็โอ้โหนะครับ7กับ8นี่นะครับเนาะก็มานะครับงวดที่ผ่านมาจับมา5กับ6ไอ้6กับ7มา7เลยนะครับเนาะ สูตรที่7กับสูตรที่8นะครับ อ่ะนะครับสำหรับในวันนี้เนาะนะครับ1และ2นะครับเนาะ1และ2นะครับ1และ2ในงวดที่ผ่านมานี้นะครับตัวชนไม่มา อ้าวงวดที่ผ่านมามันไม่ชนเนาะ <laughs> ไม่ชน2 3 4 2 3 4 5 9 0 1แต่จับคู่กันไม่มานะครับมันมา18ครับ1873เนาะตัวนี้มันเป็น930313ถ้าเป็น1ตัวนี้ก็จะเป็น1 2 1 3 1 4 1 5มันไป18นะครับเอางวดนี้นะครับประมวลผลนะครับ ก็จะได้ไปที่9นะครับเนาะ9 0 1 2สูตรที่2ก็จะได้1 2 3ชนกันที่1กับ2นะครับ สูตรที่1และ2เนาะ1และ2นะครับ9 0 1 9 0 1 2 1 2 3นะครับ1และ2 9 0 1 2ตัวนี้ได้1 2 3ครับ1 2 3ต่อไป3และ4นะครับ ต่อไป3และ4นะครับ3และ4นะครับผมในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ตัวที่ชนนะครับก็คือ7โอ้ชนแล้วมาเลยนะครับ7นะครับแล้วก็8ก็มาที่หน่วยบนนะครับ ตัวชนมาเลยนะงวดที่ผ่านมาเนาะสำหรับสูตร3และ4งวดนี้นะครับเนาะสูตรที่1สูตรที่3ได้4 3 2 1สูตรที่4ได้2 3 4 5เอ้าชนกันทั้ง3ตัวเลยนะครับ ไปที่3และ4นะครับ4 3 2 1นะครับแล้วก็ไปที่2 3 4 5ต่อไปสูตรที่6สูตรที่5นะครับพี่ว่าพี่บอนะ สูตรที่5พี่ว่าพี่บอนะครับเนาะป๊าดบอกเขาน้ำเขาจะเขียนนะครับ นะครับ อ้าวมาแล้วนะครับ318นะ ใช่ไหม318เนาะ นะครับ แล้วก็73ใช่ไหมใช่นะครับ ว่าล่าสุดนี่เนาะนะครับไม่ผิดเนาะโอ้มา1กับ3โอ้มา2ตัวเลยใช่เลยโอ้ มาเลยมาเลย1และ3ป๊าด มา1มาหลัก10บนแล้วก็หน่วยล่างนะครับ อ้าวงวดนี้นะครับ7 1 7 9 1 7 3 1 8นะ9 1 7 3 1 8นะครับ ก็3ตัวนี้คือเก่านะครับเนี่ย3ตัวนี้ก็จะได้9เนี่ย ก็ได้7นะ7 8 9เอาละนะครับเนาะมาแล้ว7 8 9นะ7 8 9นะครับถ้า7 8 9นะครับตัวนี้นะครับในพระเอกของเรามันมีเลข9อยู่นะครับเนาะโอเคนะครับต่อไปนะครับสูตรพระเอกนะครับพระเอกของเราก็คือตัวนี้นะครับ พระเอกของเราคือตัวนี้9024นะครับวันนี้9024เนาะพระเอก9024นะครับไปเลยนะครับเนาะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เลขทั้งหมดมี10ตัวเราก็เอาทั้งหมดเลยนะ10ตัวนะครับ ไม่เว้นเด้เว้นเมื่อไหร่นะครับต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ0มี2เนาะ0มี2นะครับ1มี1 2ตัวชนด้วยนะ3โอ้โห1จะมาอีกแล้วเนี่ย2 1 2 3 4 5โอ้2จะมาละบาท มี5ตัวเลย2โอ้2ของเรามีเยอะเลยโอ้โหนะครับ2มีเยอะเลย3นะครับ3มี1มี2มี3 3ก็มี3นะครับ4 1 2 3 5นะครับ5มี1 5มี1 6นะครับ6ไม่มีเลย7 1 7มี1 8 8มี1 9นะครับมี1มี2มี3นะครับ โอเคนะครับเนาะก็จะได้มาที่ตัวนี้เลยหลายตัวเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 5ตัวนะครับ5ตัวเลยนะครับเเลขเด่นของเราได้5ตัวแต่ตัวเด่นคือ2เนาะเด่นคือ2นะครับ1 2 3 4 9นี่นะครับตัวเด่นนะครับแต่ตัวที่เด่น นะครับก็คือ2นะครับเด่นที่สุดนะครับ2แต่ชอบมากชอบตัวรองนะครับก็คือชอบตัวรองเลยนะครับในวันนี้ชอบตัวรองนะครับตัวรองนี่รองเยอะเลยนะครับ รองถึง2แต้มเลยนะครับ รองถึง2แต้มถ้ารองถึง2แต้มก็รองเยอะมากเลยแสดงว่าก็จะสู้ตัวนี้ไม่ได้สู้2ไม่ได้เพราะว่า2มาแรงมากถึง2แต้มเลยนะครับ3กับ5นี่2แต้มถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะนะครับถ้าแต้มเดียวก็โอเคสูสีคุกกี้ได้อยู่นะครับ ก็จะเด่นมาที่เลข2เลยนะครับ1 2 3 4 9ตามลำดับนะครับมี5กับ3เท่านั้นนะครับ5กับ3นะครับ ก็1 2 3 1 2 3 4 9เราจะไปดูตำแหน่งที่เลขมันเคยมานะครับก็คือไปที่สูตรที่1นี้นะครับเป็นสูตรที่เดินดีแล้วก็ตรงกลางนะครับ4ตัวนี้ นะครับตรงกลาง4ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เดินดีแล้วก็พระเอกนะครับจะมีอยู่1 2 3จุดนะครับที่เป็นเลขตัวที่เป็นเลขเด่นนะครับเนาะเราก็จะมาดูตรงนี้นะครับมันจะมีเลขตัวใดบ้างอยู่ตรงกลางนี่มี3นะครับ3กับ3 2 4นะครับ2 3 4นะครับตัวนี้ก็มาตรงทั้งหมดเลย2 3 4โอเคนะครับ2 3 4โอเคจับคู่กันได้นะครับก็จะเป็น9นี้น่าจะนะครับ2 9 3 9 4 9นะครับตัวเด่นเลยนะครับ1 9 2 9 3 9 4 9โอเคนะครับ ตัวที่มี2 3 4นะครับเราจะจับไปตรงนี้เลย2 3 4นะครับเพราะว่ามันชนตรงนี้แล้วนะครับ2 3 4นะครับไปตัวที่มี2 3 4นะครับ2 3 4เนาะ2อ้าวปากกาแดงเนาะ2 4 4 2 2 4 4 2 2 4 4 2 2 3 4นะครับ2 2 2 3 4นะครับ แล้วก็2นี่นะครับ นี่คือคู่เด่นเลยนะครับคู่เด่นเลย นี่นะครับ2 4นะครับ2 3 4นะ ตัวที่มี2 3 4นะครับ ปากกาเราก็หมดหมึกแล้วนะครับ ก็ผ่านเซเว่นอยู่นะครับแต่ไม่ได้ซื้อมันลืมไปซื้อแต่แนวอื่นนะครับปากกาไม่ได้ซื้อเลยนะครับนี่นะครับเนาะ สีนำโชคของเราก็สีเขียวอ่อนนี่แหละนะครับเนาะได้จะคู่นะครับได้จะคู่ ได้ไปที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17โอ้ไม่น้อยเลย17คู่เนาะ17คู่ นะครับ17คู่นะครับ17คู่นะครับตอนนี้ โอเคนะครับได้มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่ะนะครับเนาะ คุยกับเพื่อนๆอีกจักหน่อยอย่าฟ้าวเข้ามาเดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆก่อน อ่ะนะครับเนาะก็ นะครับสำหรับนะครับผู้ที่นะครับเนาะสำหรับผู้ที่อันนี้ก็ขอเตือนกันเนาะขอเตือนกันนะครับ ผู้ที่ ตอนนี้นะครับ ใน บ่ว่าสิเป็น Facebook หรือว่าอยู่ในตัวนี้นะครับเนาะอยู่ในYouTube นะครับการโฆษณานะครับ โฆษณา สล็อตนะครับสล็อตหรือว่าอย่างต่างๆนะครับเป็น ออนไลน์นะครับเนาะเป็นการลงทุนออนไลน์นะครับเกี่ยวกับ พนันขันต่อเนี่ยนะครับเนาะ เพื่อนๆนะครับเนาะอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับเพื่อนเนาะงานนี้แจ้งเพื่อนๆไว้นะครับอันที่เขาปั่นสล็อตให้เบิ้งแตกเบิ่มบัมเบิ่มบัมเบิ่มบัมอย่าเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเท้าเข้าไปแล้วมันจะออกยากนะครับเนาะออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าพวกนี้นะครับมันมีกลยุทธ์ในการที่จะเอาให้เราติดนะครับนะ มันมีกลยุทธ์จะให้เราติดนะครับ นะครับเนาะอันนี้ขอเตือนกันไว้เลยนะครับนะอย่าเข้าไปแตะต้องดีกว่านะครับแต่ถ้าผู้ใดนะครับถ้าผู้ใดเลิกบ่ได้หรืออดบ่ได้นะครับต้องใช้วิชาจักหน่อยนะครับต้องใช้วิชาก็คือ หนึ่งนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าเลิกบ่ได้นะครับถ้าบ่ได้ปั่นสล็อตจะเลิกบ่ได้นะครับหรือว่า วิธีการแก้นะครับก็คือ ให้เฮา เล่น หยุดใหม่ตลอดนะครับให้เล่นหยุดใหม่ตลอดนะครับให้เล่นหยุดใหม่ตลอดเล่นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ให้ซื้อสปินนะครับ อันนี้ให้ซื้อสปินเข้าไปเลยนะครับเข้าไปสมัครครั้งแรกปุ๊บซื้อสปินเลยนะครับแล้วก็รอบเดียวพอนะครับออกมานะครับได้แล้วก็ถอนแล้วออกมาแล้วก็ วันนั้นหยุดเลยนะครับหลายๆมื้อจังมาอีกแล้วก็ไปหยุดใหม่นะครับ จังไปหยุดใหม่อันนี้แนะนำนะครับอันนี้วิธีการแต่บ่สนับสนุนแต่ถ้าเลิกบ่ได้จริงๆแนะนำนะครับอย่างที่แอดเทสอยู่นี่ก็คือนี่เราต้องไปที่ใหม่เลยนะครับที่ใหม่ นะครับนี่นะครับเนาะ นะครับถ้าผู้ใดนะครับเนาะถ้ามันเลิกบ่ได้จริงๆนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเนาะ ให้เพื่อนๆนี่นะครับ ให้เล่นยุทธใหม่ตลอด ให้เล่นยุทธใหม่ตลอดแล้วก็เล่นเพียงครั้งเดียว ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วก็ถอนแล้วก็เลิกนะครับแล้วก็ โดนๆจะค่อยมาอีกทีนึงหรือว่าเป็นวันใหม่นะครับ อย่าไปเล่นซ้ำๆซ้ำๆนะครับอย่าไปเล่นซ้ำโดยเด็ดขาดนะครับ อย่าไปเล่นซ้ำโดยเด็ดขาด นะครับอย่างที่ จะได้ถอนออกมานี่นะครับก็คือเป็นตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้นะครับแม้การเคลื่อนนะครับแต่ว่าเล่นยศใหม่ตลอดนะครับแต่ว่าหันโดนเข้ามาทีนึงทีละ100นะครับทีละ100นะครับ ทีละ100เนาะนะครับ นี่ครับนี่แอดก็แจ้งถอนไปนะครับนี่นะครับ แจ้งถอนไปก็คือตัวนี้เนาะนี่นะครับแจ้งถอนไปแล้วนี่นะครับ แจ้งถอนไปตัวนี้ก็คือนี่นะครับแจ้งถอนไป 1,061 บาทนะ เพราะว่าแอดเติมเงินเข้าไปนี่100นะครับเติมเงินเข้าไป100แล้วก็ไปปั่นแป๊บหนึ่งก็ได้มา 1,061 บาทเสร็จแล้วเราถอนเลยนะครับถอนเลย อย่าอยากได้เกินก็นี่นะครับ อันนี้บอกเพื่อนๆไว้นะครับแล้วเล่นยุทธใหม่ตลอดนะครับ อย่าไปเล่นยุทธเก่าแล้วก็อย่าอยากได้เพิ่มนะครับแค่นี้เราถอยเลยนะครับถอยเลยนะครับนี่นะครับถอนออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะครับทำการถอนออกมาแล้วแต่ตัวนี้มันยัง มาท่านเศร้าหมุนแต่ว่า ได้ตังไปแล้วตังนี่ได้ไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้มันยังมาท่านเศร้าหมุนเนาะนี่นะครับให้เพื่อนๆนะครับอย่าเข้าไป เล่นจน โอ้โห วันละรอบพอเลยนะครับแล้วก็ให้เปลี่ยนยุทธใหม่นะครับ ให้เปลี่ยนยุทธใหม่เลยนะครับ เนี่ยอันนี้แกล้งเพื่อนๆไว้นะครับอย่าไปเล่นตาดำตาแดงเบิดมือเว้นนะครับเนาะแล้วก็ไม่สนับสนุนนะครับแต่ว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับถ้าเขาเลิกบ่ได้เนาะแต่ว่าบ่สนับสนุนนะครับถ้าใครเลิกได้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่เขาตั้งมาให้เฮาเขาตั้งมากินเฮาอยู่แล้วนะครับ เขาตั้งมากินเฮาอยู่แล้วนะครับเนาะอันนี้มันสิเดือดร้อนไปหน้าบ่ถอยนะครับเนาะถ้าผู้ใดไม่เลิกนะครับมันจะเดือดร้อนไปหน้าบ่ถอยนะครับเนาะนะครับอันนี้แจ้งกันไว้นะครับเนาะนะครับถ้าใครเลิกไม่ได้จริงเอาตามที่แบบแนะนำเนาะรอบเดียวแล้วก็ยุดใหม่ตลอดนะครับเอานะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้โฆษณามาหลายแห้งนะครับวิ่นเลยนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บเจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้ที่เอ็นคือโฆษณาตุ่มตำตุ่มตำอย่าเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับเนาะนะครับมีแต่เขาจ้องกินเท่าอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแจ้งเพื่อนๆไว้นะครับเพราะว่ามันหลายซะเหลือเกินนะครับในช่วงนี้นะครับในตอนนี้ละเดี๋ยวนี้ละพอเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานี่โอ้โหมาก่อนเลยตึมเลยนะครับโฆษณาโอ้ยแตกสนั่นหวั่นไหวนะครับอย่านะครับอย่าเลยอย่าเลยนะครับเนาะอันนั้นมันเป็นกลลวงนะครับเป็นกลลวงนะครับเนาะนะครับเอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็มีแนวเตือนกันก็ว่าฝากกันไว้นะครับเพื่อนๆเนาะ บ่เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องจริงแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับอันที่เราเห็นด้วยตาของเรานี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ บ่เป็นเรื่องจริง โอ้ยเปอร์เซ็นต์เดียวก็บ่มีนะครับเปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่มีเรื่องจริงไม่มีแน่นอนนะครับนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ลากันไปเลยสวัสดีครับ